น้ำนั่นแน่นไปแล้วหน้ายังปลากันนะผมว่า
อ่าเหล็กห้าปลาตะเพียน
เด็กนุ่งใจน้ำเลย
อ๋อมีปลาเลย
โอ้ปลาตะเพียนแล้วไม่เข้าใจนะ
เด็กนุ่งใจน้ำเลย
อ๋อยังเลยปัจจุบันก็ยัง
ยังเลยผม
เพราะว่าใจน้ำจึงไม่ได้ดูดเลย
ตายอันเลยผมว่ายังปลาตายเป็นไม้อัน ตัวโรงผมวัวเลยเนาะ นั่นน่ะ
มันจับยาแกได้แบบนี้ ต้องเราถ้าเรื่องลูกตานี่เราต้องวนให้มันลอยก่อนซึ่งมันหล่อตาแดง
น้องเหรอ
ต้องโดมอยู่จับยาแกได้ต้องโดมนี้
ทั้งชาติขี้กลูนั้นในขึ้นไปน่ะมีจับไม้
มัน
ตั้งนู่นเลย กดรัดขึ้นรัดขึ้นเลยขี้กลูนเบา
มากกว่าได้เลยก็กันไม่ได้ตัวจ้ะ
<laughs>
ใช่ไหม
เอาไม้ผมรูปโตไม่จะไปถึงกลูน มันมันไม่ตึง ไร่มันเก็บมัน
มีไส้แล้วไปไว้อันนี้
ห้าตัวเก่งกัน
ไม่ตอบไม่ตอบปลายก่อนอีกทีอ่ะ
ดูผมยกไปตายไม้อันในหลวงก็ไปเลยแต่นะมิ
ตัวนึง อันนี้ตาที่ตรงร่มตรงก้องเลย ปวดไปโน่นนี่ปวดเปิดร้านตาโน่น
ไม่ครับอยู่ ในบ้านเลยอ่ะไม่นอนดึกกันเลยคืนทำร้านอะไร หน้าบ้านจ้ะ ทำคอเตอร์
ไม่ปลาเลยไม่ได้
พี่จ๋าเนี่ยเลย
เหนื่อยกันนะอยู่ในต้มแบบนั้น ผมเลยเอาโยนลงไปกรอบปลาวันนั้น
เอ๊ะได้ไม่เอาขึ้นนั่นแล้ว
ซึ่งไม่ได้